สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Kinraidee นะคะ จะพาเพื่อนๆทำเมนูชาเขียวนมค่ะ แบบง่ายนะคะ สำหรับวัตถุดิบอุปกรณ์หลักๆนะคะ ได้แก่ชาเขียวตรามือค่ะ นมข้นนมพองนะคะ สูตรนี้เหมาะสำหรับแก้ว 22 ออนซ์ค่ะ โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้นมข้นนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ ที่ 1/4 ของแก้วตวงนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรหวานน้อยค่ะ หรือว่าหวานพอดีนะคะ สำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบทานหวานๆนะคะ หวานมันค่ะ ใส่ไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณ 1/4 ค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่ชอบทานหวานนะคะ แนะนำให้เพิ่มปริมาณนมข้นนะคะ ไม่ต้องเพิ่มน้ำตาลนะคะ เพราะว่าน้ำตาลมันจะมีรสชาติที่หวานแหลมนะคะ เราใช้เป็นนมข้นค่ะ กับนมพองก็พอค่ะ จากนั้นนะคะ ใส่ใบชาค่ะ วันนี้เราใช้เป็นเครื่องตัวเล็กนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ใช้เป็นตัวชงแบบถุงชงได้นะคะ ใช้ใบชาเขียวตามมือค่ะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่น้ำร้อนประมาณ 2/3 ของแก้วตวงค่ะ ประมาณนี้นะคะ 2/3 ของแก้วตวงค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ อันนี้เป็นสูตรแบบง่ายมากค่ะ ไม่ได้ตวงอะไรเยอะค่ะ สุดท้ายนะคะ นมพองค่ะของคาร์เนชั่นนะคะ ใส่ให้ถึง1แก้วค่ะ 1 คัพนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ โอเคค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรารอใส่แก้วนะคะ จัดใส่แก้วใส่น้ำแข็งนะคะ สูตรนี้แก้ว 22 ออนซ์ค่ะ จัดเสิร์ฟใส่แก้ว 22 ออนซ์ค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ฟองนมนะคะ ปิดฝาค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ชาเขียวนมค่ะ แบบง่ายของเรานะคะ พร้อมรับประทานค่ะ สูตรนี้สำหรับแก้ว 22 ออนซ์นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ